แล้ว
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับ กับ กับไข่กับไข่เจียวครับ
กินข้าวกับไข่เจียวครับอ๋อแล้วฝนตกวันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับพี่พี่แรดพี่กระสู้กระสู้หรือแรดนะลูก มันตัวอะไรนะ อันนี้ตัวอะไร
แม่
อ๋อแรดอ๋อแล้วนั้นน่ะ
จีราฟ
ไม่ใช่ ดูดี
บู
ๆเดี๋ยวก่อนเราคุยกันก่อน ไอตัวไอตัวนั้นน่ะ ตกลงมันยีราฟหรือว่าม้าลายครับ
อืม
อ่าแล้วตัวนั้นตัวอะไร
อืม โอ้โห มันขน ปืนมาด้วยปัง ปัง